สรพ.จัดทำโครงการเสริมสร้างเครือข่ายการเรียนรู้และจิตปัญญาใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือชาเซาครับ ชาเซาเป็นการพัฒนาความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านกระบวนการพัฒนาคุณภาพและเสริมสร้างการเรียนรู้ร่วมกับคนทำงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส
วิธีการก็คือเราเข้าไปทำให้ 3 จังหวัดนั้น ซึ่งประกอบไปด้วยสถานบริการประมาณ 30 กว่าแห่งเนี่ยนะคะ มาสร้างเครือข่ายการเรียนรู้นี่แหละนะคะ แล้วเราก็จะให้มีเรียกว่าเป็นผู้ที่เป็นตัวหลักนะคะ เป็นตัวหลักในการที่จะช่วยขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมซึ่งกันและกัน ไปถามสารทุกข์สุขดิบไปเยี่ยมกัน แล้วก็ในขณะเดียวกัน แล้วก็เอาเรื่องของแนวคิดของกระบวนการพัฒนาคุณภาพเข้าไปผสมผสานด้วยนะคะ
การใช้มิติด้านจิตใจที่ละเอียดอ่อนผสมผสานและขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพสร้างคุณค่าและเปิดโอกาสให้คนทำงานในพื้นที่มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับชุมชน
อีกมิติหนึ่งเนี่ยเราก็ทำให้คนทำงานในโรงพยาบาล 3 จังหวัดนี้เนี่ยเขามีกำลังใจ มีขวัญกำลังใจ มีความตระหนักเห็นคุณค่าของตนเอง คือทำให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำนั้นมีความหมายมากเลย
โครงการดังกล่าวสามารถฟื้นฟูความงดงามในการทำงานคุณภาพและฟื้นฟูองค์กรได้อย่างยั่งยืนนะครับบนพื้นฐานทางด้านจิตใจความรักความศรัทธาในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพครับ